สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องของการเติมออกซิเจน ช่วยในเรื่องของการเติมความสดชื่นระหว่างวัน ได้แก่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY มีคุณสมบัติเด่นค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงาน เพิ่มออกซิเจนในร่างกาย เพิ่ม energy นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น oxygen drink ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าประเทศโซนแถบอเมริกาเนี่ยเขาจะทาน oxygen drink กันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึง oxygen drink ในเมืองไทยเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าเวลาที่คนไทยเกิดความเหมื่อนะเขาเรียกว่าเหนื่อยล้า พักผ่อนน้อย เพลียจากการทำงานเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง นะคะ ซึ่งการทานในปริมาณที่มากก็ถือว่าส่งผลเสียต่อร่างกายด้วย แต่ในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเนี่ย เขาจะทาน oxygen drink นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเติมออกซิเจนให้กับร่างกาย ออกซิเจนถือว่าเป็นตัวหลักในเรื่องของพลังงานที่สำคัญสำหรับร่างกายมากๆ ออกซิเจนจะดักจับกับเลือดและก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญเลยนะคะ และนอกจากนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างเซลล์ใหม่ แล้วก็กระตุ้นความสามารถทางชีวภาพของออกซิเจนให้เข้าสู่เข้าสู่ร่างกายได้ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งอย่างที่ชนกล่าวไปแล้วว่าออกซิเจนเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานหรือเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญมากๆสำหรับทุกระบบของร่างกายเลย ที่สำคัญค่ะ NU OXY ช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษและของเสียออกจากร่างกายนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งการทานแล้วก็ใช้อ่าเขาเรียกว่าการสเปรย์ตามร่างกายภายนอกนะคะ ในการเติมออกซิเจนหรือว่าในการสมานเซลล์ต่างๆได้ดีด้วย สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากรรมวิธีในการทำน้ำส้มสายชูหมัก ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเคลียร์ใจกันก่อน ถ้าได้ยินในเรื่องของน้ำส้มสายชูหมักหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโหนี่เรากำลังกินน้ำส้มสายชูอยู่ใช่ไหม แต่ปกติแล้วอะค่ะ คนไทยเนี่ยจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของน้ำส้มสายชู หรือว่ารู้จักน้ำส้มสายชูในลักษณะของสารปรุงรสนะคะ ที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวหรือใส่ในอาหารต่างๆที่ทำให้อาหารเหล่านั้นเนี่ยมีความเปรี้ยวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะน้ำส้มสายชูที่เราใช้ในการทำอาหารเนี่ยมันก็คือน้ำส้มสายชูกลั่น หรือบางที่เช่นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอะไรทั่วไปที่โอ้ยค่อนข้างไม่มีจรรยาบรรณใช่งี้ดีกว่า เขาก็จะใช้น้ำส้มสายชูเทียม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วย น้ำส้มสายชูกลั่นเนี่ยมันแค่ใช้เขาเรียกว่าน้ำส้มสายชูหมักเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะคะ มาผ่านกรรมวิธีต่างๆ คนไทยก็จะรู้จักน้ำส้มสายชูกลั่นเป็นอย่างดีเลยในการใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือการใส่อาหารทั่วไป แต่น้ำส้มสายชูหมักมันเป็นการมันเป็นกระบวนการหมักจากธรรมชาติค่ะ จริงๆคอนเซปต์ก็น่าจะเหมือนการทำกิมจิของประเทศเกาหลี คอนเซปต์เหมือนกันทำโยเกิร์ตของบัลแกเรียแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งการหมักก็จะได้จุลินทรีย์นะคะ ได้สารต่างๆที่มีประโยชน์ แต่การทำน้ำส้มสายชูหมักนะคะ หลายคนก็บอกว่า อ้าว ในเมืองไทยก็มีนะคะ เช่น การเอาแอปเปิลมาหมักเป็น apple cider การเอาสับปะรดมาหมักนะคะ หรือเอาการเอาผักหรืออะไรต่างๆมาหมักนะคะ อันนี้จะเหมือนกันไหม มันแตกต่างกันตรงที่ NU OXY เนี่ยเราใช้น้ำส้มสายชูหมักที่ได้จากการหมักพืชใต้ทะเลน้ำลึกนะคะ ซึ่งเขาไม่โดนการรบกวน ไม่เจอสารเคมีนะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูง ซึ่งการหมักน้ำส้มสายชูหมักที่ได้จากพืชใต้ทะเลน้ำลึกของ NU OXY เนี่ย จะทำให้เราได้ในส่วนของออกซิเจนนะคะ ได้ในส่วนของเขาเรียกว่าวิตามินต่างๆเนี่ยถึง เจ็ดสิบแปด ชนิดนะคะ ได้ในส่วนของพวกเอนไซม์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ ชนิด และได้ในส่วนของกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะกว่า สิบเจ็ด ชนิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย NU OXY เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวบรวมในเรื่องของแร่ธาตุวิตามิน เอนไซม์ต่างๆนะคะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชนิดเลยทีเดียว ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายได้ดี ช่วยเติมออกซิเจนได้ดีนะคะ แล้วก็เหมาะมากในเรื่องของการเสริมสร้างการสร้างเซลล์ ฉันถึงบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY เหมาะมากสำหรับคนป่วยที่ต้องการฟื้นฟูร่างกาย และเหมาะมากสำหรับคนอย่างเราๆนี่แหละค่ะที่ทำงานพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ต้องใช้พลังงานที่สูงในการเติมความสดชื่นระหว่างวัน NU OXY ก็เป็นตัวที่แนะนำเลย ประสบการณ์ตรงของชนนะคะ ในการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยชนจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการพักผ่อนที่ค่อนข้างน้อย เพราะว่าเดินทางเยอะนะคะ เดินทางเยอะ ทำงานจนถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบ ชอบคิดงานได้ตอนดึกๆนะคะ ทำให้เรานอนดึกตามไปด้วย อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ พอเรานอนน้อยแล้วเราต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ย ก็ทำให้เกิดปัญหา หลายๆครั้งที่แบบชนขับรถไปต่างจังหวัด แล้วก็ต้องไปนอนตามปั๊มเนี่ยบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถขับรถต่อได้นะคะ แต่ว่าก็มีประสบการณ์จากตัวเองเลยคือ พอทาน NU OXY ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายเราสดชื่นขึ้น เฟรชขึ้นนะคะ ปัญหาเรื่องการนอนปั๊มของชนก็น้อยลงไปโดยปริยายเลย เพราะว่าเราไม่รู้สึกอ่อนเพลียในขณะที่เราเดินทาง อีกเรื่องนึงนะคะ ปกติแล้วคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย เลือดของคุณจะมีความเป็นกรดที่สูงมากๆนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY เนี่ย พอเติมออกซิเจนเข้าไปแล้ว มันก็จะช่วยปรับลดความเป็นกรดในเลือดให้น้อยลง สังเกตง่ายๆค่ะ เวลาที่คุณนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วต้องเดินทาง สังเกตว่าเราจะมีการปัสสาวะที่บ่อย บ่อย แล้วก็ถี่มากขึ้น ทั้งที่เราไม่ได้กินน้ำเยอะนะ แล้วก็ทุกคนจะรู้เลยว่าเวลาที่คุณนอนน้อยหรือพักผ่อนน้อยเนี่ย เรื่องของการกินก็จะน้อยลงตามไปด้วยรู้สึกอิ่มๆตื้อๆนะคะแต่กลับมีการปัสสาวะที่บ่อยแล้วก็ถี่มากขึ้นซึ่งถ้าคุณสังเกตลึกลงไปคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะทำไมปัสสาวะที่ออกมามันมีความเหลืองมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัสสาวะของคุณมีความเป็นกรดสูงเลือดก็มีความเป็นกรดสูงตามนั่นเองการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY ก็จะช่วยปรับความเป็นกรดให้ลดลงร่างกายสภาวะความเป็นกรดด่างในร่างกายก็จะสมดุลมากขึ้นนะคะ NU OXY จะช่วยในเรื่องของการเติมความสดชื่นให้กับร่างกายได้ดีเหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานหนักหรือว่าอ่อนเพลียนะคะหรือว่าต้องการฟื้นฟูร่างกายนั่นเองวิธีการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY ง่ายมากนะคะ น้ำหนึ่งแก้วเนี่ยเราจะใช้ NU OXY อยู่ที่แปดหยด นะคะสามารถหยดในน้ำธรรมดาก็ได้นะคะหยดในน้ำผลไม้หยดในอาหารหรืออะไรก็ได้นะคะสามารถหยด NU OXY ลงไปได้ทั้งหมดเลยสำหรับใครที่เดินทางฉันแนะนำว่าเรียกว่าหยดใส่ขวดน้ำแล้วก็สามารถจิบได้ไปได้ตลอดทางเลย NU OXY จะเป็นตัวที่เติมความสดชื่นได้ดีมากๆแต่วิธีการทานที่แนะนำแบบชัดเจนที่สุดคือทานสามเวลาค่ะเช้ากลางวันเย็นนะคะครั้งละหนึ่งแก้วโดยหยด NU OXY ลงไปแปดหยดนั่นเองนะคะที่สำคัญข้อควรระวังที่สุดคือภาชนะที่ใช้หรือภาชนะที่ใช้ในการคน NU OXY ขอไม่เป็นอ่าสแตนเลสอลูมิเนียมหรือว่าเหล็กนะคะเราแนะนำให้คุณใช้แก้วที่เป็นแก้วเป็นกระเบื้องนะคะใช้อ่าเขาเรียกว่าตัว เขาเรียกว่าตัวที่คนนะคะช้อนอะไรแบบนี้ต้องเป็นอ่าพลาสติกก็ได้เป็นแก้วเป็นกระเบื้องเป็นไม้อะไรก็ได้แต่ขอให้ไม่เป็นสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมนะคะเพราะว่ามันจะมีการดึงพลังงานกันเกิดขึ้นด้วยนั่นเองและที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NU OXY สามารถใช้ในการสเปรย์ภายนอกได้ด้วยฉันแนะนำว่าให้คุณหาขวดเหมือนขวดน้ำหอมที่เป็นขวดสเปรย์ก็ได้นะคะหนึ่งขวดใส่น้ำให้เต็มเสร็จแล้วหยด NU OXY ลงไปแปดหยดเขย่าเขย่าให้ทั่วหลังจากนั้นคุณสามารถใช้ในการสเปรย์ร่างกายได้เลยเช่นบางคนมีปัญหาเรื่องสิวหรือว่าแผลเป็นบนใบหน้าก็สามารถใช้สเปรย์นะคะแล้วก็เติมความสดชื่นให้กับผิวได้ด้วยช่วยในเรื่องของการสมานผิวได้ดีด้วยนะคะรวมถึงใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำต่างๆตามข้อศอกนะคะหัวเข่ารักแร้หน้าอกอะไรแบบนี้ค่ะก็สามารถใช้ NU OXY ในการสเปรย์ช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นได้ด้วยนะคะจริงๆกลไกของออกซิเจนเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าช่วยเติมความสดชื่นให้เซลล์ช่วยสมานเซลล์แล้วก็ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อต่างๆที่เซลล์ด้วยนะคะปกติตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยที่มันเกิดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียหรือว่ามีการพัฒนาเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเป็นเซลล์ที่ผิดปกติอะไรก็ตามเนี่ยสาเหตุหลักคือเซลล์ต่างๆหรือส่วนต่างๆนั้นเนี่ยขาดออกซิเจนฉันยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้สมมุติว่าเราหุงข้าวไว้หนึ่งหม้อนะคะวันนี้ฉันตักข้าวออกมาหนึ่งจานตักข้าวออกมาด้านนอกหนึ่งจานนะเสร็จแล้ว ยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ ต้องออกไปข้างนอกซะก่อนนะคะ ชมก็เอาข้าวหนึ่งจานเนี่ยวางไว้ รวมถึงปิดข้าว ปิดฝาหม้อข้าว แล้วก็มีข้าวอยู่ด้านใน พอกลับมาตอนเย็น ปรากฏว่าข้าวในจานเนี่ยแห้งไปละ เพราะว่าโดนอากาศ โดนออกซิเจนที่อยู่ภายนอก ทำให้ส่วนบนของข้าวเนี่ยแข็งแห้งไปเลย แต่ปรากฏว่าเปิดข้าวในหม้อมา ข้าวในหม้อบูด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าข้าวที่อยู่ในจานเนี่ยยังเจอออกซิเจน ยังเจออากาศนะคะ ยังไม่บูดแต่ก็แห้งไป แต่ข้าวในหม้อเนี่ยมันถูกปิดฝา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เจอมันไม่เจอออกซิเจน ก็ทำให้พวกเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดี ในร่างกายของคนเราก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นออกซิเจนถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ มองข้ามไม่ได้ มีความจำเป็นทั้งในเรื่องของการสร้างพลังงาน เป็นขุมเชื้อเพลิงของร่างกาย รวมถึงการทำให้เซลล์ต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้น ระบบเลือดของเราก็ไหลเวียนได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ